ฝากติดตามชมด้วยนะคะ วันนี้ปั่นจักรยานมาจุดใกล้บ้านเก็บเห็ดครึ่งชั่วโมงได้1ตะกร้าเลยจ้า ตามมาดูนะคะว่าวันนี้มีเซอร์ไพรส์อะไรบ้าง ตามไปชมได้เลยจ้า ชื่นใจเลยค่ะกลุ่มนี้ ไว้ถ่ายรูปค่ะ ดูสิคะ ดูช่อนี้ <laughs> ว้าวกรี๊ดค่ะ โอ้ my god ไม่คิดว่าเขาจะเหลือ โอ้แม่เจ้าว้าวกรี๊ดเลยค่ะ นี่มันปูสีน้ำตาลค่ะ โอ้ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมีเวลานิดเดียวค่ะ ช่วงนี้ฝนตกเยอะมากๆเลยค่ะ ฝนตกทุกวันเลย แล้วฝนมันหยุดตกแป๊บหนึ่งนะคะ วันรีบปั่นจักรยานเข้าป่าเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเช็ค เห็ดคันตาเรนที่วันเคยเหลือไว้นะคะ มันปูสีเหลืองที่เคยเหลือไว้เมื่อ2อาทิตย์ที่แล้วนะคะ ว่าเขายังรอเราอยู่ไหมคะ วันนี้ต้องลุ้นมากๆเลยค่ะ ว่าจะได้เห็ดเหลืองหรือเปล่า เพราะว่าช่วงนี้ท้ายฤดูแล้วนะคะ เขาใหญ่มากแล้วสีของเขาจะสะดุดตา ใครเข้าป่าก็ต้องเห็นแล้วก็ต้องเก็บเห็ดเราแน่ๆเลยค่ะ ไปลุ้นกันนะคะ ว่าจะเหลือหรือเปล่าจ้า ตามไปชมค่ะ เจอแล้วจ้า เจอแล้วจ้า ดอกแรกจ้า <laughs> ใช่คันตาเรนไหมคะ นี่ โอ้ โดนแบบว่าแดดเผาไปด้วยนะคะ ดอกที่2จ้า นี่ค่ะ เจอดอกแรกแล้วจ้า อุ๊ย มีเห็ดมันปูด้วย สีน้ำตาลด้วยนะคะ เดี๋ยวมาเก็บ เดี๋ยวมาเก็บ คนเก็บเห็ดนะคะ <laughs> จะสะดุดตาที่ เห็ดเหลืองคันตาเรนนะคะ กับเห็ดผึ้งเป็นหลักค่ะ นี่ <laughs> ดอกเดียวนะคะ อุ๊ย แต่สวยมากเลยจ้ะ ดูค่ะ ถ้าคันตาเรนก็ต้องดึงขึ้นมาจ้า แล้วก็ตัดขาข้างบนเนาะ โอ๊ย วันเห็นอีกกลุ่มหนึ่งค่ะ มันแบบ กระจายกระจายทีละดอกสองดอกนะคะ อุ๊ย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  แต่สวยมากเลย เดี๋ยวเก็บก่อนเก็บก่อน นี่ค่ะ สายตาก็มองหาไปด้วยนะคะ ก่อนที่เราจะนั่งนะจ๊ะ นี่ ช่วงนี้มันมีออเดอร์จากเพื่อนที่ทำงาน3กิโลนะคะ มีเมื่อไหร่ก็เอาเห็ดไปส่งเขาบอก เราก็ได้เก็บไปเรื่อยๆจ้ะ เห็นอีกเหลืองๆจ้า โอ้ย โอ้ย โดนแดดค่ะ โดนแดด ไม่สวยสมบูรณ์เท่าไหร่ แต่ก็โอเคจ้า แต่กลุ่มนี้สวยมากค่ะ กลุ่ม ใหญ่นิดนึงจ้ะ นี่ โอ้โห ดูสีนะคะ โอ้ย สีไปกับใบไม้หมดเลยจ้า นี่ สวยจ้า ชื่นใจเลยค่ะกลุ่มนี้ อุ้ย โห ยังจะดึงให้ขาขาดอีกนะคะ หายากๆอยู่ อุ้ย ตะกร้าน้อยของเรานะคะ โอ้ กระเด็นเลยจ้า เห็ดกระเด็นค่ะ โอ้ย สวยมาก ดูค่ะ โอ้ย ชื่นใจค่ะ มีบางคลิปนะคะ เพื่อนๆถามว่า วางแล้วเหมือนชักมือขึ้นชักมือออกไม่เก็บสักทีเพราะอะไร เพราะว่า <laughs> บางรูปนะคะ วันก็หวงไว้ถ่ายรูปค่ะ ดูสิคะ ดูช่อนี้ <laughs> มัวแต่ถ่ายรูปค่ะ แล้วก็จะลืมเก็บนะคะ อุ้ยสวยมาก สวยมากจริงๆ โอ้ยโอ้ยมือโดนกล้องซะ นี่จ้า โอ้โห ไปกันต่อจ้ะ อันนี้คือเละแล้วนะคะ ปล่อยให้เขาเป็นสปอร์เชื้อเห็ดปีหน้าจ้า นี่แหละค่ะที่ว่าเหลือจุดคันตาแรนไว้นะคะ เอาจริงๆนะคะ ไม่เหลือถึงเราเลยจ้า มันอยู่ติดทางเดินแบบนี้นะคะ พอเขาโตเต็มที่นะ เขาจะแบบ สีเหลืองทองค่ะ มีร่องรอยการเก็บไปแล้วนะคะ เหลือให้เราได้ดอกเดียวเองจ้า อ้อยตรงนั้นอีกนิดนึงค่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ นอกนั้นนะคะ เขาเก็บไปกันหมดแล้วค่ะ นี่ อ้อ เหลือใต้หญ้า จุดที่เขามองไม่เห็นนะคะ เดี๋ยววันหมุนกล้องให้ดูค่ะ นี่ จุดใต้หญ้าที่เขามองไม่เห็นก็เลยเหลือถึงเราเนี่ยค่ะ กี่ดอกคะเนี่ย 5-6 ดอกค่ะ นี่จ้า <laughs> ไม่เหลือเลยค่ะ เพราะว่ามันอยู่ติดถนนเกินไปนะคะ ถ้ามันบานนี่คงจะแบบสีเป็นสีทองเต็มพื้นที่เลยค่ะ เดี๋ยววันพาเดินออกนอกเส้นทางนิดนึงค่ะ ลองไปดูเห็ดมันปูกันนะคะ มีให้เราเก็บเพิ่มหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเขาที่เราเห็นคือตรงนี้นะคะ แต่วันไม่ได้เดินลึกจ้ะ แต่อันนี้มีเวลา1 ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในนิดนึงค่ะ ตอนนี้นะคะ จุดเริ่มต้นของเราได้เท่านี้จ้าโอ๊ย เอาผ้าออกก่อน ให้ดู <laughs> นี่ค่ะ จุดเริ่มต้นค่ะ มาเจอกลุ่มเล็กๆกลุ่มหนึ่งค่ะ เดี๋ยวลองเก็บดูนะคะว่าได้กี่ดอก มันแบบอยู่ตรงทางเดินแล้วก็อยู่ใต้หญ้านะคะ นี่เห็นไหมคะเพื่อนๆ อุ๊ยแต่ดอกสวยเลยจ้า นี่ ตรงนี้เป็นกลุ่มเลยนะคะ โอ้ยถูกมอสกดไว้ไม่ให้โต ขาหงิกงอเลยจ้า นี่นะคะ อีกดอกหนึ่งจ้า นี่เขาโผล่มาไม่ได้นะคะ ก็เลยเป็นแบบนี้ ดูจ้า โอ้ย อันนี้ถูกรากไม้ทับนะคะ นี่ ดอกสวยมากจ้ะ นี่อีกกลุ่มหนึ่งจ้า โอ้ยโอ้ย <laughs> นี่ค่ะ ได้หลายดอกอยู่จ้า นี่ค่ะ มาตัดขาเห็ดทีเดียวกันนะคะ มีแต่ดอกสวยๆเลยจ้ะ ค่ะ เพิ่มจากเมื่อกี้มานิดนึงนะคะ แมลงค่ะ นี่ให้ดูแมลงบินนะคะ มันชอบบินเข้า ผม แล้วก็กัดเจ็บมากเลยค่ะ กัดแล้วจะคันเลยนะคะ แพ้แล้วก็เป็นรอยสีดำค่ะ โห คนเก็บเห็ดนะคะ คอและหลังเนี่ยดูไม่ได้เลยละจ้า มันชอบเข้าไปกัดที่หลังไม่เข้าใจเหมือนกันค่ะ <laughs> วันเหมือนกันนะคะ <laughs> แล้วก็ต้องไปรักษาแผลเป็น ข้ามปีเลยค่ะ พอแผลเป็นหายนะ เก็บเห็ดใหม่ปีหน้าอีกจ้า มันก็ขึ้นมาอีกนะคะ ต้องดูนาฬิกาด้วยค่ะ เพราะว่าบ่าย 3ฝนจะตกนะคะ แอปพลิเคชันค่อนข้างแม่นค่ะ ปั่นจักรยานกลับบ้านประมาณ 15 นาทีนะคะ เราต้องรีบออกจากป่า ค่ะได้เท่านี้แล้วจ้า ไปดูกันต่อนะคะ เห็นเหลืองแวบๆจ้า อุ้ย สะดุดตากลางป่าเลยค่ะ มีกี่ดอกเดี๋ยววันเก็บให้ดูนะคะ นี่จ้า พอได้ค่ะ พอได้ค่ะ มองหาอีกก่อน เผื่อเจอ นี่ค่ะ ดูค่ะ สวยจ้ะ ขาใหญ่มาก ไปลุ้นกันต่อ ไปลุ้นกันต่อจ้า คันตะแรนวันนี้ของเราค่ะ ได้เท่านี้เองค่ะ 1 ชั่วโมง คือมันจะหมดป่าแล้วค่ะ มาเจอคันตะแรนหลงค่ะ นี่ เป็นป่าที่เรามาเดินเรื่อยๆนะคะ หลงนี่คือเรานะคะ หลง ทำไมเราไม่เจอคะ ดูสิจ้า กลุ่มใหญ่เลยค่ะ ขอเก็บรอบๆก่อนนะคะ ดอกสองดอกจะไม่เยอะ แต่ว่าจุดนี้สิคะ โดนแดดเผาไปด้วยนะคะ มองไม่เห็นจริงๆค่ะ ใกล้ๆจุดที่วันเคยเก็บหลายๆรอบผ่านไปนะคะ เก็บไปกินเองแล้วจ้ารอบนี้ออกน้อยๆค่ะ ก็เก็บหมดเลย โดนแดดเผาก็เก็บนะคะ แล้วก็ตัดๆออกนิดนึงค่ะ เรามาดูคันตะแรนจุดที่เรารู้จักนะคะ <laughs> ป่านี้เข้ารอบที่5แล้วนะคะ ก็ยังได้อยู่ แล้วยังเจอแบบหลงที่เราหา เราไม่ได้เก็บด้วยนะคะ ดีใจ หลงเอาไว้แต่ก็ดีใจจ้า แล้วเราก็จะไปซ้ำๆจุดที่เราเคยเก็บนะคะ เข้าป่าแป๊บเดียวค่ะวันนี้ ดูกันว่าจะได้ไหมอันนี้คือป่าที่คันตะแรนเคยออกนะคะ แต่ถ้าเจออย่างอื่นด้วยเราก็เก็บจ้า สองดอกน้อยๆแต่สวยมากค่ะ วันมาจักรยานนะคะ ก็เลยไม่ได้ถอดถุงมือ เพราะว่าจะเข้ามาแป๊บเดียวค่ะ นี่ มันได้คันตารันนิดเดียวนะคะ จากป่าที่ไปดูมาเมื่อกี้แล้ว อุ้ย มันปูสีน้ำตาลเยอะมากเลยค่ะ เราได้นิดเดียวนะคะ คือวันน่ะ จะต้องมีเห็ดไปส่งเพื่อนที่ทำงานตามออเดอร์นะคะ ก็เลยแวะมาดูตรงนี้ค่ะ จุดที่เราเคยเก็บคันตารันนะคะ มาลุ้นกันว่ามันจะมีไหมนี่ค่ะ เริ่มไปได้แล้วนิดนึงจ้า เดี๋ยวให้ดูเห็ดมันปูสีน้ำตาลค่ะ เต็มเลยค่ะ มาเจอก็เก็บนะคะ เดี๋ยวเอาไปแถมให้เพื่อนค่ะ เกิดน้อยๆอยู่ค่ะ เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์เราหยุดแล้วค่อยมาเดินป่านี้ เก็บเห็ดทัดคันตารัน หรือเห็ดดำกันนะคะ ดูสิคะ อันนี้ดำเชียวค่ะ อันนี้ วันมาดูมันปูสีเหลืองตามออเดอร์นะคะ ป่านี้นะคะ วันมาเก็บเห็ดเหลืองปั่นจักรยานมาจากบ้านเนี่ยบ่อยมากๆเลยค่ะ มาวันนี้คือ อุ้ย เห็ดมันปูดอกสวยมาก มันปูน้ำตาลนะคะ มาวันนี้คือมาเผื่อฟุกแค่นั้นเองค่ะ เก็บไป บ่อยจน ไม่แน่ใจว่าจะเหลือให้ตัวเองเก็บไหมนะคะ ก็มาลุ้นกันจ้า เห็นฝนมันออกตกดีๆนะคะ อาจจะมีแบบ เห็ดรุ่นใหม่ค่ะ ก็เลยมาลุ้นนะคะ มันได้กรี๊ดได้ว้าวจริงๆค่ะเพื่อนๆ ได้กรี๊ดได้ว้าวหลายจุดมากเลยค่ะ ว้าว คือ ได้ตามออเดอร์แน่นอนค่ะ แล้วน้ำแบบเต็มคลองเลยนะคะ นี่จ้า ดอกสวยมาก ฟังเสียงน้ำตกไปก่อนนะคะ แล้วมันไม่ได้มีเท่านี้จ้า ดูจุดนี้ นี่ โอ้แม่เจ้าว้าวกรี๊ดเลยค่ะ นี่มันปูสีน้ำตาลค่ะ โอ้ย ยังไงล่ะ เอาตะกร้าใบเล็กมาเองค่ะ ดูสิคะ โอ้ย มหาศาลมากๆ อุ้ยแล้วดอกนะสวยมากเลยค่ะ แล้วเราก็ยังเจอ มันปูสีเหลืองด้วยจ้า อุ้ยเต็มมากๆเลยค่ะ หมายถึงมันปูสีน้ำตาลนะคะ โอ้ยยังไงดีอะ ตั้งใจจะมาป่านี้วันเสาร์นะคะ แต่พอดีว่าเห็ดเหลืองมันได้น้อยวันเลยลองเข้ามาดูเฉยๆจ้า นี่ มันเอาตะกร้ามาใบเดียวนะคะ ต้องเก็บใส่ถุงเลยค่ะ แล้วแบบเยอะมากๆ ดูจ้า ดูจ้า อุ้ย สวยสุดยอดมากเลยค่ะ อุ้ยมันแบบ ไซส์มันนะ ไซส์มันดูสิคะ นี่จ้า ดูกลุ่มนี้ เดี๋ยววันเก็บใส่ลงไปในตะกร้าเดียวกันเลยแล้วกันค่ะ เพราะว่าคิดว่าคันตาแรนเหลืองนะคะ ไม่น่าจะมีเยอะค่ะ มันปูสีเหลืองนะคะ เพราะว่าป่าเรามาเคยเดินแล้วนะคะ มันจะได้ไม่เละเนาะ สวยๆค่ะ เพื่อนๆจะได้เห็นเห็ดสวยๆค่ะ อุ้ย ร่วง วันคิดว่าเขาไม่ออกนะคะ มันปูสีน้ำตาลปีนี้ แต่ดูสิคะ แล้วมีเซอร์ไพรส์กว่านี้ด้วยค่ะ รอดูแป๊บหนึ่งจ้า เมื่อกี้วันเดินไปสำรวจมาแล้วนะคะ เพราะว่าก่อนจะนั่งต้องเดินก่อนค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวมองไม่เห็นเห็ดนะคะ ลุกแล้วหน้ามืดจ้า ไปจ้า จะพาไปดูที่วันว่านะคะ นี่วันมองมาเห็นตาไกลเลยค่ะ ดูสิคะ ดูสิคะ นู่น มันปูสีน้ำตาลค่ะ แต่ว่าตรงนี้ก็มี ขอเก็บตรงนี้ก่อนจ้า เดินแป๊บเดียวค่ะ เดี๋ยววันเสาร์วันจะพามาเดินซ้ำนะคะ แต่วันนี้แบบต้องไปทำงานพรุ่งนี้ค่ะ ตอนนี้ บ่าย 2แล้วนะคะ กลัวฝนตกด้วยค่ะ ดูจ้า ดูขา สวยมากเลยค่ะ ต้องตัดไปถึงโคนนะคะ มันอร่อย อร่อยตรงขานะคะ ขามันจะกรุบกรุบค่ะ เนี่ยได้ไปฝากเป็นของแถมให้คนที่ซื้อเห็ดมันปูนะคะ แล้วเดี๋ยววันเสาร์เราค่อยตั้งใจมาเดินเก็บขายกันจ้า นี่มาเจอมันปูอีกหน่อยนึงค่ะ ดอกสวยๆ ได้ว้าวอีกแล้วค่ะ ไหนล่ะ อุ้ย นี่ มองเราหาไม่เจอจ้า ดอกใหญ่มากเลย นี่ เห็นไหมคะ ดอกใหญ่เกือบจะแก่ไปแล้วด้วยค่ะ ฝนตกดีนะคะ เขาก็เกิดใหม่อีกเลยจ้า เห็นเหลืองๆแวบๆอยู่นะคะ นี่เห็นไหมคะ คันตาเรนตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ด้วยจ้า นี่ได้เฮอยู่จ้า สามดอกนี้สวยค่ะ อุ๊ย ขอเก็บทีเดียวเลย อุ๊ยอุ๊ย มีคนบอกว่ามีเวลาน้อยทำไมไม่แค่ตัดขาแล้วเอาไปปัดที่บ้าน คือมีเวลาน้อยจริงๆค่ะ แม้แต่เวลาที่จะไปนั่งปัดที่บ้าน ก็ไม่มีจ้า ถ้าเก็บแล้วไปตัดที่บ้านนะคะ มันจะสกปรกแล้วก็ทำความสะอาดยากค่ะ ปัดในป่าอย่างเงี้ยจะสะอาดแล้วก็ ดินของขาเห็ดนะ ก็จะไม่ไปเลอะดอกเห็ดด้วยค่ะ นี่จ้า มาลุ้นจุดใต้มอสกันค่ะ ที่เราเคยทิ้งไว้นะคะ เวลาเขาได้น้ำฝนเขาจะโตไหมหรือว่า เหลือถึงเราหรือเปล่านะคะ ดูสิคะน้ำดีมากเลยอะ จะเหลือถึงเราไหมจ้า หูมีร่องรอยการเก็บของคนอื่นด้วยค่ะ เหลืออยู่หนึ่งดอกอยู่นะจ๊ะเนี่ย นี่ <laughs> โอ้ย นอกนั้นนี่คือเขาคงจะโตสวยงามจนแบบคนอื่นมองเห็นนะคะ นี่ ลักษณะการเกิดของเขา ขึ้นในมอสแบบนี้จ้า นี่ค่ะ โอ้ย เห็นไหมคะ เหลือให้เราดอกเดียวเองค่ะ ดอกอื่นคนอื่นเก็บไปหมดแล้วจ้า
โอ้เพื่อนๆคะ ว้าวเกรดค่ะ โอ้ my god ไม่คิดว่าเขาจะเหลือ ไม่คิดว่าเขาจะเหลือโตมาถึงเราขนาดนี้เลยค่ะ โอ้ย ให้ดูรอบๆกันจ้า นี่ค่ะ ดอกใหญ่ๆ แล้วก็สวยมากจ้า โอ้ย คิดว่าจะหมดไปแล้ว นี่คือจุดเห็ดของวันเองนะคะ แต่คิดว่าจะหมดไปแล้วจ้า นี่ ที่ไหนได้รอเราจ้า สวยมากเลยค่ะ เห็ดเหลืองในป่ามอสนะคะ แล้วก็ฝนเริ่มตกแล้วค่ะ ฝนมาตามสัญญาจริงๆเลยค่ะ บอกว่าบ่ายสามจะตกนี่บ่ายสามตรงแล้วนะคะ ที่แรกว่าจะมาแป๊บเดียวค่ะ ก็เลย อยู่ยันฝนลงเม็ดนะคะเนี่ย ลงเม็ดเบาๆค่ะ ไม่ได้ตกหนักนะคะ แต่เดี๋ยวเราต้องรีบกลับแล้วจ้า ดูค่ะ โอ้ยสวยงามมาก โอ้ย ขามันโดนกล้องนะคะ หุยน่าจะได้เต็มตะกร้าจ้ะ อุ้ยดีใจดีใจ ไปต่อจ้า ขาบางดอกชุ่มไปแล้วนะคะเพราะว่าฝนตกทุกวันเลยจ้า มันต้องตัดขายาวๆนะคะคลิปนี้ถ้าขาเขาเปียกมากนะคะ เพราะว่าเก็บไปเขาก็จะเน่าค่ะขาจะเน่าถ้าเราตัดทิ้งไปซะก่อนเห็ดจะสวยนะคะ บางดอกก็จะได้แต่ดอกจริงๆค่ะ มารอบที่4แล้วนะคะป่านี้ยังได้เก็บดีใจมากเลยแล้ววันนี้นะคะโตรอเรามากเลยจ้า จุดเมื่อกี้มีคนเก็บจุดนี้ไม่มีคนเก็บดีใจมากเลยจ้า ฝนตกค่ะ ตายแล้ว อย่าเพิ่งลงหนาเม็ดแล้วกันค่ะ อุ้ย สงสัยจะได้เก็บไปปัดขาที่บ้านจริงๆนะคะตะกร้านี้ นะคะเดี๋ยวนะคะ ถ้าเก็บไปมันจะสกปรกมากเลยเพราะว่าเห็ดมันแฉะค่ะ เนี่ยเวลาเราดึงขึ้นมามันจะมีดินที่โคนขาเดี๋ยวปัดเร็วๆไปค่ะ อุ้ยเก็บเร็วขาหักเลยค่ะ เห็ดก็เยอะฝนก็ตกจ้า เมื่อกี้นะคะตัดสินใจจะกลับบ้านตะกร้าแรกที่ได้นิดนึงไปแล้วนะคะแต่ว่ามันน้อยเกินวันก็เลยเข้ามาเพราะรู้อยู่แล้วค่ะว่าฝนมันจะตกนะคะ แต่ปรากฏว่า <laughs> พอเข้ามาแล้วเจอแจ็คพอตค่ะ ก็เลยต้องอยู่ดูสิคะรู้อยู่แล้วว่าบ่าย 3ฝนจะตกนะคะโอ้ย เราจะกลับบ้านยังไงจ๊ะเนี่ย คือถ้าฝนตกหนักนะคะมันจะ <laughs> ปั่นจักรยานลำบากค่ะมันจะลื่นไปหมดเลยค่ะ ลุ้นกันจ้าลุ้นกันจ้า ยังไม่หมดนะคะจุดนี้โอ้ย แต่มีจุดเดียวค่ะป่านี้เพราะว่าจุดแรกที่มีคนเก็บไปแล้วก็พลาดไปแล้วนะคะ ดีที่เขายังเหลือจุดนี้ไว้ให้เราจ้าโอ้ยอันนี้เน่าแล้วนะคะไม่เอานะคะ ดูดอกนี้ค่ะสวยมาก เต็มตะกร้าเลยจ้า ดีใจด้วยกลัวฝนด้วยนะคะ ปกติถ้าเห็ดเยอะวันจะโทรให้คุณสามีมารับแต่วันนี้เขาเลิก6 โมงเย็นจ้าตอนนี้บ่าย 3เอง แล้วก็ฝนตกค่ะ โอ้ยมันผิดแผนนิดนึงค่ะ เพราะว่าทีแรกเห็นแดดออกนะคะคิดว่าแอปพลิเคชันฝนตกจะไม่ตรงนะคะที่ไหนได้ตรงจ้า <laughs> ไม่ฝนตกจริงๆด้วย โอ้ยโอ้ยพอเก็บเร็วหน่อยมือมันก็จะสั่นจ้า กะน้ำหนักไม่ได้เลยปัดแรงไปหน่อยนะคะเห็ดหักจ้า เศษใหญ่หน่อยเพราะว่ามันเปียกนะคะต้องตัดออกค่ะไม่ตัดเดี๋ยวเห็ดมันจะเน่าจ้า อุ้ย ไปต่ออีกนิดนึงค่ะมีอีกนิดนึงนะคะ ที่เหลือคือเน่าหมดแล้วนะคะ สรุปว่าวันนี้นะคะเราได้ไม่น้อยเลยค่ะ คันตะแรนนะคะ เต็มตะกร้านี้เกือบ2กิโลเลยค่ะ ดีใจที่เข้ามาจุดนี้ แต่เดี๋ยววันต้องรีบปั่นจักรยานกลับบ้านแล้วค่ะ เพราะว่าฝนลงเม็ดแล้วจ้า ฝากติดตามฝากกด Subscribe ให้กำลังใจด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า